สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะเอาเรื่องเกี่ยวกับประเทศเกาหลีเนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันครับ พอดีผมไปอ่านบทความหนึ่งมาแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีก็เลยหยิบยกมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยเกาหลีเป็นสังคมที่ค่อนข้างจะมีความเคร่งเครียด แล้วก็แข่งขันกันจะเป็นหนึ่งสูงมากเลยถูกไหมครับ แล้วก็มีการแบ่งความสวยความหล่ออะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะเนาะมี beauty standard เยอะ คือเป็นสังคมที่พูดกันง่ายๆว่ากดดันแล้วก็เป๊ะมากๆนะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยไอ้ข้อที่เป็นประโยชน์เนี่ยนะครับผมมันก็ทำให้ได้เกิดบุคลากรเก่งๆระดับท็อปออกมามากมายเลย อย่างวงการ K-POP อย่างเงี้ยวงดนตรีเกาหลี วง Girl Group วงบอยแบนด์ก็ไประดับโลกทั้งนั้นเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นละครเกาหลีอย่างเงี้ยนะครับผมซีรีส์เกาหลีเนี่ยก็ไประดับโลกเหมือนกัน หนังเกาหลีก็ไประดับโลก เทคโนโลยีก็ไประดับโลกเหมือนกันนะครับ สังคมนี้เองเนี่ยอยู่ด้วยการแข่งขันนะครับผมซึ่งแน่นอนละไอ้ข้อดีมีไหมมีอยู่แล้วนะครับ ก็ตามที่เราได้พูดไป แต่ข้อเสียเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ว่ามันจะมีแต่ข้อดีอย่างเดียวครับ ข้อเสียเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการเปรียบเทียบในสังคมมาทำให้คนธรรมดาเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจว่าทำไมเราไม่ดีเหมือนเขาเลยวะ กลายเป็นคนซึมเศร้าจากเหตุการณ์แบบนี้มีเยอะมากๆครับ และเกาหลีเนี่ยนะครับผมทุกอย่างมันเหมือน extreme ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็ยิ่งเกิดการเปรียบเทียบมากขึ้นไปใหญ่จากตอนแรกเปรียบเทียบความเก่ง เปรียบเทียบความสวยนะครับ ตอนนี้มันลามไปเปรียบเทียบยันชนชั้นเลย ซึ่งก็มีการแบ่งชนชั้นแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับผมคือถ้าอย่างในไทยเราอะคือมันมีการแบ่งชนชั้นไหมมันก็อาจจะมีละกันนะ แต่มันไม่ได้ชัดเจนขนาดนี้ คือเราก็รู้แหละว่าคนธรรมดาเป็นยังไง คนที่เกิดมาพอจะมีหน่อยเป็นยังไง คนที่เกิดมารวยเป็นยังไง คนที่เกิดมารวยมากๆเป็นยังไง เราอาจจะเรียกว่าชนชั้นรากหญ้า ชนชั้นทำงาน คนชั้นกลาง คนชั้นสูงอะไรแบบนี้ แต่มันไม่ได้มีคำนิยามแบบชัดเจนครับ เกาหลีเนี่ยเขาแบบจัดมาแบบจัดเต็มมากๆนะครับผม ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ productive สักเท่าไหร่ละกันนะ อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกแย่กับตัวเองได้ครับ ที่เกาหลีเนี่ยเขาแบ่งชนชั้นกันด้วยช้อนนะครับผม เฮ้ยทำไมเขาต้องแบ่งชนชั้นกันด้วยช้อนล่ะ ช้อนทำไมถึงกลายเป็นตัวตัดสินได้ว่าเฮ้ย แกคือชนชั้นสูง แกคือชนชั้นต่ำนะครับผม คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มาจากสำนวนคาบช้อนทองมาเกิดนะครับสำนวนนี้เราก็คงเคยได้ยินกันอยู่แล้ว นั่นคือแบบคนที่เกิดมาโชคดีบ้านรวยทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วเนี่ยเราก็เหมือนแบบเกิดมาคาบช้อนทองมาเลยไงแต่แบบถ้าเป็นสำนวนจริงๆที่มันมาจากแบบฝรั่งเนี่ยนะครับผมที่กลายเป็นการจัดชนชั้นด้วยช้อนของเกาหลีเนี่ยเขาจะเรียกว่า born with a silver spoon หรือว่าช้อนเงินนะครับไม่ได้ใช้คำว่าช้อนทอง แต่เกาหลีบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวกูมีทุกช้อนเลยนะครับคือแบบไอ้คำสำนวนเนี้ยมันไม่ได้บอกนี่ว่า ช้อนเงินเนี่ยไอ้ silver spoon อันเนี้ยมึงเกิดมามึงมีเงินเท่าไหร่ถึงเรียกว่ามันคือช้อนเงินถูกไหมเราก็แค่ใช้คำเรียกคนที่โชคดีดูจะแบบเพียบพร้อมอะไรแบบนี้เฉยๆเกาหลีนี่กูแบ่งให้เลยตอนแรกเนี่ยนะครับผมเขาแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด4คลาสนะครับเป็น4ช้อนนั่นเองก็คือ1ช้อนดิน2ช้อนทองแดง3ช้อนเงิน4ช้อนทองนะครับอันเนี้ยแบ่งออกมาในรอบแรกนะจากช่วงแรกๆนะครับจากที่ผมศึกษามาเนี่ยเรียกว่า Spoon Class Theory หรือว่าชนชั้นวรรณะจากช้อนนั่นเองแล้วแต่ละช้อนเนี่ยต่างกันยังไงนะครับเราก็คงเรียงกันไม่ยากหรอกถูกไหมเริ่มมาที่ช้อนดินแล้วก็ไปช้อนทองแดงช้อนเงินแล้วก็ช้อนทองครับตรงนี้เองเขามีเกณฑ์มาด้วยนะว่าแบบเฮ้ย อันไหนเนี่ยมันเรียกว่าช้อนอะไรนะครับผมโดยเกณฑ์แรกเนี่ยนะครับก็คือช้อนดินนั่นเองครับก็คือคนที่เกิดมาแล้วพ่อแม่หรือว่าที่บ้านเนี่ยมีรายได้เนี่ยนะครับผมต่อปี ต่ำกว่า20ล้านวอนครับแล้ว20ล้านวอนเนี่ยเยอะไหมนะครับผม20ล้านวอนเนี่ยก็คือคนที่มีรายได้ต่ำกว่า 500,000 ต่อปีนั่นเองครับอันนี้หมายถึงที่บ้านนะไม่ใช่หมายถึงตัวเราเพราะว่าไอ้คาบช้อนมาเกิดเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าเราสร้างเองอะมันเป็นสิ่งที่คุณต้องเกิดมามีมันน่ะต่อจากนั้นช้อนทองแดงเนี่ยนะครับผมก็คือบ้านที่เกิดมามีรายได้ประมาณ55ล้านวอนนะครับผมคิดเป็นเงินไทยเนี่ยนะครับก็ประมาณล้านกว่าบาท 1.5 ล้านประมาณนั้นละกันตีเป็นเลขกลมๆคือถ้าที่บ้านคุณมีรายได้ 1.5 ล้านต่อปีเนี่ยคุณเข้าเกณฑ์คุณเป็นช้อนทองแดงแล้วนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะเป็นช้อนเงินนั่นเองครับช้อนเงินเนี่ยต้องมีรายได้ประมาณ80ล้านวอนต่อปีนะครับก็ตีเป็นเงินไทยประมาณปีละ2ล้านนะครับผมแล้วก็ช้อนทองเนี่ยนะครับก็จะต้องมีรายได้อยู่ที่ราวๆ5ล้านบาทต่อปีหรือว่า200ล้านวอนแต่อันนี้เป็นทฤษฎีอันแรกๆที่มันเกิดขึ้นมาต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็มีการอัปเกรดขึ้นไปอีกครับโดยการจัดอันดับแบบละเอียดมากกว่าเดิมแล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะยากหินมากกว่าเดิมเนี่ยนะครับผมก็จะเริ่มตั้งแต่ช้อนดินเหมือนเดิมครับช้อนดินเนี่ยอันแรกเลยนะครับผมโดยช้อนดินเนี่ยนะครับ เพิ่มด้วยนะจากตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 500,000 ถูกไหมอันนี้เพิ่มเป็นประมาณรายได้ต่ำกว่า 700,000 ต่อปีเนี่ยเรียกว่าช้อนดินนะครับผมต่อจากนั้น เฮ้ยมีเข้ามาคั่นก่อนจะเป็นทองแดงเนี่ยมีช้อนพลาสติกมาก่อนครับช้อนพลาสติกเนี่ยนะครับผมคือบ้านที่มีรายได้ประมาณ 1,700,000 บาทต่อปีครับแต่เราตีกลมๆเป็น 1.5 ล้านก็ได้นะครับก็ถือว่าขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคุณคิดดูดิบ้านคุณมีเงินทั้งปีเนี่ยได้รายได้มา 1.5 ล้านเนี่ยยังเรียกว่าเป็นช้อนพลาสติกเลยนะครับต่อจากนั้นนะครับผมอัปเกรดขึ้นไปอีกครับช้อนทองแดงนั่นเองนะครับผมช้อนทองแดงเนี่ยคือคนที่มีรายได้เนี่ยนะครับผมประมาณ 3,500,000 บาทต่อปีเป็นอย่างน้อยนะครับผมก็ถือได้ว่าการจะเป็นช้อนทองแดงเนี่ยก็ถือว่ายากแล้วเลยครับโดยช้อนทองแดงเนี่ยถือได้ว่าเข้าเกณฑ์การเป็นคนชั้นกลางแล้วแต่เนี้ยก็ต้องอย่าลืมนะว่าที่เกาหลีเองอ่ะค่าครองชีพมันสูงกว่าประเทศไทยนะครับถ้าประเทศไทยเราเนี่ยอาจจะลดลงมากว่านั้นอีกถูกไหมแต่เอาจริงๆไม่ต้องมาจัดอันดับแบบนั้นหรอกไทยเราก็คงไม่ได้ถึงขั้น extreme ที่จะต้องมาจัดอันดับเนาะว่าแบบใครช้อนอะไรอะไรแบบนี้นะครับอ่ะจากนั้นไปที่ช้อนเงินกันต่อเลยช้อนเงินเนี่ยนะครับผมคือบ้านที่มีรายได้ประมาณ7ล้านบาทต่อปีครับแล้วต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นช้อนทองนั่นเองครับช้อนทองเนี่ยก็คือบ้านที่มีรายได้ประมาณ15ล้านบาทขึ้นไปต่อปีนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นคนชั้นสูงละแต่ยังไม่หมดแค่นั้นครับเขาจะมีช้อนเพชรครับช้อนเพชรอันนี้แหละตัวท็อปเลยช้อนเพชรเนี่ยหมายถึงคน 0.01% ของเกาหลีนะครับผมหรือว่าประมาณ 1% ของชนชั้นบนเข้าไปอีกอะก็พูดง่ายๆก็คือ elite ของประเทศนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยที่คนเขาเข้าใจกันที่หมายถึงกันเนี่ยก็คือพวกกลุ่มแชโบนั่นเองนะครับหรือว่ากลุ่มนักธุรกิจที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศ Samsung LG Hyundai อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินแล้วเนาะพวกเขามีทรัพย์สินมั่งคั่งเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านอยู่แล้วอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นช้อนเพชรเลยก็ไล่อันดับกันลงมาเรื่อยๆนะครับผมช้อนทองนี่ก็คือแบบบ้านที่ร่ำรวยแล้วแต่ยังไม่ได้แบบเป็นโคตรมหาอภิมหาเศรษฐีอะช้อนเพชรคือแบบโคตรมหาเศรษฐีเลยช้อนเงินจริงๆก็จัดว่ารวยแล้วนะครับผมช้อนทองแดงนี่ก็คือคนชั้นกลางสำหรับเกาหลีอาจจะคนชั้นกลางเนาะมีรายได้แบบประมาณ 3,500,000 บาทต่อปีขึ้นไปเนี่ยแต่อยู่ที่ไทยนี่ผมคิดว่าก็ถือได้ว่าเป็นคนที่แบบแทบจะเกินชั้นกลางมาแล้วเนาะอาจจะเป็นกลางค่อนบนมากๆแล้วกันนะเพราะว่า 3,500,000 ต่อปีเนี่ยก็ใช้ได้เหลือๆแล้วอะถ้าแบบอยู่กัน3คนแล้วกันมีลูกคนหนึ่งอย่างเงี้ยก็ส่งลูกเรียนที่ดีๆได้ไม่ยากแล้วแต่ถ้าจะเอาแบบชั้นสูงมากๆจริงๆนะแบบมีลูก2คน3คนส่งโรงเรียนอินเตอร์หมดมีบ้านใหญ่ๆรถหรูๆอะผมคิดว่าอย่างในไทยเราเนี่ยก็คงต้องอยู่ในเกณฑ์แบบช้อนเงินของเกาหลีเหมือนกันนะเนาะก็ต้องมีรายได้ปีหนึ่งประมาณ7ล้านอย่างเงี้ยถึงจะแบบเป็นชนชั้นบนเลยครับผมแต่นี้ก็แล้วแต่ความคิดคนละกันนะครับก็อ่านดูแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหสังคมเกาหลีนี่มันแบบเอามาจัดอันดับแบบอะไรกัน extreme มากๆเลยตรงนี้เองเนี่ยถามว่ามันเกิดผลเสียอะไรบ้างไหมมันก็คงเกิดผลเสียได้1เลยนะครับทำให้คนเนี่ยเปรียบเทียบกันเยอะขึ้น2นะครับผมทำให้คนเราเนี่ยนะครับผมมีการแบ่งชนชั้นน่ะมองคนอื่นว่าต่ำลงทั้งที่จริงๆแล้วไม่ว่าคุณจะเกิดมารวยจนเนี่ยเราก็เป็นคนเหมือนกันนะครับผมสิ่งที่ตัดสินเนี่ยอาจจะเป็นความดีที่คุณทำอาจจะเป็นสิ่งที่คุณทำในชีวิตมากกว่าความรู้ที่คุณมี skill ที่คุณได้เรียนรู้มาประโยชน์ที่คุณได้ทำให้กับคนอื่นไม่ใช่ว่าเราเกิดมาบ้านรวยแล้วเราจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้แบบนั้นเลยถูกไหมเราเห็นมากมายว่าคนรวยหลายๆคนก็ไม่ได้ใช้ชีวิตที่ดีเท่าไหร่หรือไม่ได้ฉลาดไปกว่าเราอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของคนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ หวังว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นในไทยและการเอามาเปรียบเทียบแบบนี้เนี่ยเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีเอาซะเลยที่เราจะมาเปรียบเทียบแบบนี้นะครับผมก็เอามาเล่าให้ฟังเป็นความรู้ไปแล้วกันแต่ก็ไม่ได้ว่าคนที่จะคิดทฤษฎีนี้มาเป็นคนเลวถูกไหมเขาก็แค่เป็นการแบ่งอะมันก็ถามว่าเป็นความจริงด้วยไหมอะในนั้นมันก็เป็นความจริงด้วยส่วนหนึ่งแต่แค่มันคิดว่าอาจจะไม่ได้ควรพูดออกมาเท่าไหร่นะครับผมอะไรประมาณนี้นะก็คงจะเป็นเรื่องของวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมา
ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ